สวัสดีครับสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่ 7 เมษายนกับผมโคตรแอ็คนะครับอัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลกันนะครับ เมดิซ่าเลดี้บอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเฝ้ารอเวลาในการฉกเบลลิงแฮมนะครับขณะที่การคุยสัญญาโมซาลาห์ลิเวอร์พูลถือไพ่อยู่ 1 ข้อนะฮะขณะที่ฮาแลนด์นะครับก็เป็นดีลที่อาจจะเกินตัวเดี๋ยวมาฟังกันได้ในวันนี้ก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับผลิตภัณฑ์จากห้างขายยาจอมทองนะครับไม่ว่าจะเป็นยาธาตุตาจอมทองแก้กรดไหลย้อนท้องอืดท้องเฟ้อทำจากธรรมชาติ 100% รวมไปถึงใครที่ไอเจ็บคอมีเสมหะอย่าลืมนึกถึงยาแก้ไอตาขันตีนะฮะซึ่งสามารถสั่งซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปหรือว่าแฟนเพจแอดไลน์เบอร์โทรตามที่เห็นในภาพนะครับรวมไปถึงเรียลแฟนด้วยนะฮะสนใจดูบอลที่ประเทศอังกฤษเกมแดงเดือดนี้ต้องรีบหน่อยแล้วครับไม่รู้ว่าทันไหมนะลองติดต่อสอบถามเข้าไปเช่นเดียวกับนัดชิงชนะเลิศลุ้นครับว่าลิเวอร์พูลจะได้ไปหรือเปล่าแต่ถ้าใครอยากจับจองก่อนนะครับก็ ไปกันได้นะฮะที่แอดไลน์เบอร์โทรแฟนเพจ Facebook ต่างๆนานาของเรียลแฟนทราเวลนะฮะเดี๋ยวจะขึ้นให้ด้านขวามือของภาพด้านล่างเห็นไหมฮะโอเค นะครับ มาดูกันที่ข่าวสารในวันนี้กันนะครับเริ่มต้นกันที่เรื่องราวของโมซาลาห์กันเลยด้วยกันเพราะว่าค่อนข้างละเอียดมีหลากหลายแหล่งข่าวที่นำมาฝากกันนะครับ สถานการณ์วันนี้เกี่ยวกับเรื่องสัญญาซาลาห์เนี่ยโอ้ส่วนใหญ่มาจากนักข่าวสายหงส์หลายคนเลยนะครับ หลังจากเงียบไปสักพักหนึ่งแล้ว นะที่เป็นข้อมูลมาจากทางฝั่งสายหงส์เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นนะครับเดวิดแมดด็อกนะครับเมริซาเลดดี้นะนักข่าวสาวคนนี้นะครับ tier หนึ่งรวมไปถึงเดวิดลินส์ คนนี้ก็เป็นสายหงส์เหมือนกันแล้วก็มีเควินพาวเมอร์ที่เป็นสายกลางนะฮะรายงาน ในแง่มุมของสัญญาซาร่าไอ้อันที่คล้ายๆกันก็คือ อ้างอิงจากบทสัมภาษณ์ของคล็อปที่บอกว่าตอนนี้ยังไม่มีอะไรอัปเดต การพูดคุยสัญญายังดำเนินต่อแล้วก็คล็อปบอกว่า happy กับสถานการณ์ตอนนี้ใช่ไหมซึ่งนักข่าวทั้ง4คนเนี่ยบอกตรงกันว่า เชื่อว่าสัญญาของซาร่า น่าจะมีการคุยกันหลังจบซีซั่นมากกว่า คงไม่คุยระหว่างซีซั่นแน่เพราะตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงของการลุ้นความสำเร็จไปจนจบซีซั่นก่อน นะครับดังนั้นจบซีซั่นปุ๊บซัมเมอร์อันนี้น่าจะกลับมาคุยกันอีกทีหนึ่งแน่ๆอันนี้คือทั้ง4คนรายงานตรงกัน ทีนี้เนี่ย ในข้อมูลปลีกย่อยมันก็มีบางจุดที่รายงานข้อมูลไม่ตรงกันเป็นเรื่องปกติเราลองมาฟังกันนะครับในเรื่องของค่าเหนื่อยเนี่ยไอจุดที่ไม่ตรงกันครับเดวิดแมดด็อกฮะ นักข่าวสายหงแดงของเดอะมิลเลอร์ แมดด็อกเนี่ยมีข้อมูลตรงนึงเขาเขียนว่า สัญญาที่ลิเวอร์พูลวางไว้บนโต๊ะให้กับซาร่าเนี่ย นะ และซาร่าปฏิเสธไปเนี่ยคือจำนวน 400,000 ครับ อันนี้เดวิดแมดด็อกเขาบอกแบบนี้นะ วางไว้เนี่ย 400,000 แต่สัญญาอันนั้นน่ะซาร่ายังไม่ยอมรับนะครับ และเชื่อว่า อาจจะต้อง ลิเวอร์พูลอาจจะต้องเล่นแท็กติกอาทิเช่นต้องมอบสัญญาระยะยาวคือถ้า ให้สัญญาระยะสั้นเนี่ยซาร่าก็อาจจะไม่โอเคไง แต่ถ้าลิเวอร์พูลให้เป็นสัญญาระยะยาวเหมือนเป็นการการันตีว่าอ่ะเราให้คุณเท่านี้ก็เยอะแล้วนะแล้วเราก็ให้สัญญาคุณอ่ะ5ปีเอาไปเลยก็คือคุณก็รับยาวๆเลยไงดีกว่าให้ โอเวอร์บางอลังการแต่ว่าสัญญาแค่ 2-3 ปีอันนี้ก็กับนักเตะที่อายุเกิน30ด้วยนะตรงนี้เนี่ย แมดด็อกก็เชื่อว่าลิเวอร์พูลอาจจะใช้แท็กติกประมาณนี้ในการเข้าไปคุยเดี๋ยวมอบสัญญาระยะยาวให้เลยนะครับแล้วก็คล็อปเป็นคนรับรองกับ FSG เองว่าซาร่าเนี่ยร่างกายแข็งแรงแข็งแกร่งฟิตเล่นได้ถึง35แน่นอน อายุนะ ส่วนอันที่รายงานต่างกันก็คือทางด้านเควินพาวเมอร์นะฮะ เควินพาวเมอร์เนี่ยบอกตรงข้ามเลยบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยยังคงมุ่งมั่นนะที่จะต่อสัญญาซาร่าให้ได้แต่ว่า ยังไม่ยอมจ่าย ค่าเหนื่อยที่เกิน 300,000 เห็นไหมต่างกันเลยคือความหมายผมว่าต่างกันเลยนะครับแต่เชื่อว่าลิเวอร์พูลจะหาทางออกเป็นอย่างอื่นมากกว่านั่นก็คือเงินการันตีก้อนหนึ่งบวกกับโบนัสตามผลงานความสำเร็จของซาร่าจะยื่นให้ซาร่าพิจารณาเป็นแบบนี้มากกว่า นะครับอันนี้ก็รายงานแย้งกันอยู่ ส่วนจุดที่นักข่าวทั้งหมดทั้งมวลรายงานคล้ายๆกันอย่างหนึ่ง ก็คือ ในเรื่องของเชื่อว่ามีโอกาสที่ซาร่าอาจจะอยู่กับลิเวอร์พูลต่อ นะเพราะว่าซาร่าแสดงออกชัดเจนว่าอยากอยู่กับลิเวอร์พูลต่อจริงๆไอ้ตรงนี้ยังเป็นแง่ที่ดีไง แต่ว่าทางออกทั้งหมดเนี่ยต้องไปหากันในช่วงซัมเมอร์นะครับ เดวิดลินช์เสริมจุดที่ว่า ท่าทีฝั่งซาร่าและเอเย่นเนี่ยดูจะอ่อนลงมาบ้างแล้วแม้ว่า ทั้งทางฝั่งซาร่าและเอเย่นเนี่ยยังพยายามขอค่าเหนื่อยในระดับที่มหาศาลอยู่ก็ตามแต่ว่าดูจะอ่อนลงมานิดนึงละท่าทีนะไม่ได้แข็งกร้านเหมือนเดิมแล้วนะครับส่วนพอยต์สำคัญนะครับอยู่ที่เมริซาเรดดี้นะครับ นักข่าวสาว tier หนึ่งนะตอนนี้ย้ายไปอยู่กับสกายสปอร์ตแล้วด้วยนะครับเมริซาเรดดี้บอกว่าให้จับตาดูปัจจัยเหล่านี้นะที่อาจจะทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยมีอำนาจในการต่อรองมากกว่าฝั่งซาร่าหรือว่า อาจจะใช้คำว่ามี อำนาจต่อรองที่มากกว่าเดิมก็ได้ถือไพ่ที่เหนือกว่าบางข้อก็ได้อย่างเช่นเรื่องแรกนะครับ ลิเวอร์พูลเนี่ย ได้มีการไปเซ็นหลุยส์ดิอาซมาใช่ไหมฮะเมื่อมกราคมแล้วเซ็นมาเนี่ยปัง เซ็นมาปังเล่นได้เลยกำลังทำผลงานได้ดีบวกกับตอนนี้ทีมกำลังมีลุ้นแชมป์ใน4รายการใช่ไหมฮะได้ไปแล้วรายการหนึ่งแล้วก็ลุ้นอีก3ก็คือกำลังลุ้นความสำเร็จ กันอยู่เนี่ยทำให้อำนาจการต่อรองเนี่ยอาจจะเปลี่ยนมือเพราะว่าลิเวอร์พูลก็มองว่าเฮ้ยซาร่าเนี่ยก็ไม่ใช่เดอะแบกคนเดียวเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะเนี่ยเรามี5คนดังนั้นก็มีอำนาจต่อรองว่าเฮ้ยยอมลดลงมาหน่อยเถอะอะไรแบบนี้ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือฝั่งซาร่าเนี่ย ก็ต้องวิเคราะห์กันเองแล้วว่า ถ้าเกิดฝั่งซาร่าดื้อไม่ยอมรับสัญญาจากลิเวอร์พูลฝั่งซาร่าฝั่งเอเย่นต้องพิจารณาว่าแล้วมีที่อื่นที่มันดีกว่าลิเวอร์พูลไหม ไม่ว่าจะเป็นการย้ายในซัมเมอร์นี้เลยก็ตามหรือรอย้ายหลังหมดสัญญาปี 2023 ก็ตาม อันนี้ต้องพิจารณาแล้วทีมที่กำลังอยากได้ซาร่านะครับไม่ ทีมที่มี เม็ดเงินหรือว่ามีความเหมาะสมกับซาร่าอย่างเช่นเปแอสเช เนี่ยอันเนี้ยเมลิซ่าเรดดี้บอกว่าก็กำลังมีปัญหาทั้งภายในและภายนอกกำลังโกลาหลกันอยู่ ไม่ได้ว่านิ่งนะเปแอสเชขณะที่เรอัลมาดริดเนี่ย จุดมุ่งหมายเดียวของเรอัลมาดริดคือเอ็มบัปเป้ไม่ใช่ซาร่า ตรงนี้ เป็น point สำคัญที่2ข้อนี้อาจจะทำผมว่าไอ้ข้ออย่างหลังเนี่ย ทีมที่อยากได้ซาร่าถ้าเกิดว่ามันไม่เหมาะสมไม่ work อ่ะ เนี่ยอาจจะทำให้ฝั่งซาร่าอาจจะต้องพยายามกลับมาคิดเรื่องของการ ประนีประนอม ดังนั้นเนี่ย ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันยัง สถานการณ์มันตีกลับไปกลับมาจริงๆนะครับเรื่องราวของสัญญาของซาร่า นะแต่ว่า อันนี้ confirm นะจำได้ไหมเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่มีรายงานนะครับว่าโอ้จ่อที่จะต่อสัญญากันแล้วอันนั้นน่ะเต้าจำได้ไหมฮะเต้าจริงๆไอ้ที่ว่าจ่อแล้วมันยังไม่จ่อฮะเขาต้องมาคุยกันต่อ มันยังยืดเยื้อฮะมันยังไม่จ่ออย่างที่รายงานก่อนหน้านี้หรอกครับนะ อันนี้ confirm แบบนี้นะครับดังนั้นเราก็ต้องตามกันต่อด้วยเรื่องนี้ยัง เป็นเรื่องที่แน่นอนผมเข้าใจครับแฟนบอลบางคนก็รู้สึกเบื่อแต่ทำไงได้ฮะมันเป็นเรื่องใหญ่แล้วถ้าเกิดว่าจะไม่ให้ผมเล่นข่าวนี้มันก็ไม่ได้เอาเป็นว่าถ้ารู้สึกเบื่อก็สามารถกดเนี่ยกดเร่ง YouTube นะมันมีกดปุ่มเลื่อนไปข่าวอื่นได้เลยนี่เลื่อนมาตรงข่าวตรงนี้ได้เลยนะฮาแลนด์นะครับมาดูเรื่องราวของฮาแลนด์กันบ้างนะครับ เจอร์เก้นคล็อปนะครับไปให้สัมภาษณ์กับสื่อในเยอรมันนะครับก็คือบิลนะ หนังสือพิมพ์หัวดังเลยแล้วก็มีสื่อออนไลน์ด้วยนะบิลเนี่ยเขาก็คล็อปก็ถูกถามว่า คุณอยากได้ฮาแลนด์บ้างไหม สิ่งที่เจอร์เก้นคล็อปตอบนะครับคล็อปให้เหตุผลว่าทำไมเขาถึง จะไม่เซ็นฮาแลนด์นะ เขาบอกว่าเราไม่มีอะไรต้องไปยุ่งเกี่ยวกับดีลของฮาแลนด์นะ เพราะว่าเราจะไม่เข้าใกล้ไปจุดนั้น ตัวเลขตามที่ตกเป็นข่าวตามที่พวกคุณพูดกันมา ค่านงค่าเหนื่อยค่าตรงค่าตัวมันเป็นอะไรที่ crazy มากๆบ้าคลั่งมากๆนะ ซึ่ง no chance เราจะไม่เข้าไปร่วมวงล่าเกี่ยวกับดีลฮาแลนด์ดังนั้นอันนี้โอ้โหถ้าคล็อปพูดมาขนาดนี้แล้วก็จบแล้วนะผมว่าฮาแลนด์เนี่ยซัมเมอร์นี้ก็คงไม่พ้นแมนซิตี้หรือไม่ก็เรอัลมาดริดเทือกๆนั้น หรือไม่ก็เปแอสเชอะไรเทือกๆนี้ แต่ลิเวอร์พูลตัดทิ้งได้เลยนะครับ ถ้าฟังจากที่คล็อปพูดอันนี้นะ อ่ะอันนี้ อย่างแรก ยังมีข้อมูลอีกครับทางฟาบริซิโอ โรมาโนเสริมข้อมูลให้นะครับว่าลิเวอร์พูล ไม่เคยมาอยู่ในการแข่งขันในการล่าตัวฮาแลนด์ โรมาโนบอกนะข้อแรกข้อที่2แม้ว่าคล็อปจะ รักฮาแลนด์มากๆในฐานะผู้เล่นคนหนึ่งก็ตามแต่ว่า ด้วย นโยบายกลยุทธ์ของสโมสรลิเวอร์พูลไม่ใช่ทีมที่ เซ็นพวกแข้ง big name ค่าเหนื่อยแพงๆลิเวอร์พูลไม่ได้ดำเนินการแบบนั้นลิเวอร์พูลจะเซ็นในสไตล์ของตัวเอง ราคาเหมาะสมฝีเท้าพัฒนาต่อได้ลิเวอร์พูลจะเซ็นในลักษณะนั้นมากกว่านะครับส่วนในที่คล็อปพูดเมื่อสักครู่นี้คล็อปจะมีเน้นอยู่คำหนึ่งว่า numbers ก็คือตัวเลขค่าเหนื่อยค่าตัวค่าเหนื่อยอะไรพวกนี้ที่มันสูงๆอ่ะลิเวอร์พูลไม่สามารถลงไปได้เนี่ย ตรงนี้เนี่ยโรมาโน่บอกว่าในแง่ของความเป็นจริงแล้วฮาแลนด์ จะเลือกไปทีมไหนก็ตามไม่ได้เลือกที่เงินเดือน ไม่ได้เลือกที่เงินค่าเหนื่อยนะ ไม่ได้มองเงินเป็นหลักแต่มองในเรื่องอื่นๆด้วย ตรงนี้โรมาโน่ก็แย้งคำพูดของคล็อปเล็กน้อย นะครับ นะ มาดูเมลิซ่าเรดดี้บ้างเมลิซ่าเรดดี้ เขาเหมือนกับจัดรายการในสกายสปอร์ตไงแล้วพูดอยู่หลายประเด็นที่น่าสนใจเมื่อกี้พูดเรื่องซาร่าไปแล้วใช่ไหมมาดูเมลิซ่าเรดดี้ พูดถึง การเซ็นสัญญาเอ็มบัปเป้หรือฮาแลนด์กันบ้าง นะเป็นพวก big name ไง เรดดี้บอกว่าเธอบอกว่า ลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับด้วย ปัจจุบันเนี่ย5ตัวรุกนะซาร่า มาเน่ ดิอาซโชตาโรเบโต ฟิมิโน5คนนี้ พวกคุณมองพวกเขาให้ดี นะครับ ปัจจัยต่างๆเหล่านี้มันคือเรื่องของค่าเหนื่อย ทั้งหมดทั้งมวลเลยค่าเหนื่อยทั้ง5คนนี้ไม่ได้เทียบเท่ากับพวกเอ็มบัปเป้ไม่ได้เทียบเท่ากับที่ฮาแลนด์ต้องการเลย นั่นคือหนึ่งอย่างแรกเลยโครงสร้างค่าเหนื่อยลิเวอร์พูลจ่ายได้ประมาณหนึ่งนะครับ อย่างที่2นะครับ คุณลองนึกดูให้ดีตอนเราเซ็นซาร่ามาเน่ฟิมิโนโชตาดิอาร์ตมาทั้ง5คนนี้ ตอนที่เซ็นนะ สถานะของ5คนนี้ เป็น blockbuster name ไหมคือเป็นแบบ big name ขนาดนั้นไหม นะ ซึ่งไม่ใช่ไหมเอาย้อนดูได้เลยซาร่ามาเน่ฟิมิโนโชตาดิอาร์ต เราเซ็นมา พวกนั้นไม่ใช่ big name แบบโอ้โห ค่าเหนื่อย 3-4 แสนไม่ใช่แต่เราเซ็นมาเนี่ยค่าเหนื่อยอยู่ที่ประมาณแสนหนึ่งแล้วค่อยมาเพิ่มเอาแล้วก็ฝีเท้าพัฒนาต่อได้ คือสิ่งที่เมลิซาเรดดี้พูดเนี่ย มันทำให้เราเห็นภาพชัดและผมว่าทำให้เพื่อนๆที่ถ้าได้ฟังถึงตอนนี้เราจะรู้เลยว่าถ้าใครก็ตามที่ค่าตัวแพงมหาศาลโอเวอร์ค่าเหนื่อยแพงโอเวอร์ ลิเวอร์พูลไม่เล่นด้วยลิเวอร์พูลจะไปเล่นกับพวกที่ค่าตัวเหมาะสมค่าเหนื่อยเหมาะสมพัฒนาต่อปั้นเป็นนักเตะระดับโลก อันนี้คือนโยบายของเรานะ ทีนี้มาดูกันที่เรื่องราวของจู๊ดเบลลิงแฮมกันบ้างดีกว่าอยู่ในหนึ่งของพาดหัววันนี้เลยนะฮะ เป็นพาดหัวใหญ่เลย ก็มาจากข้อมูลของเมดิซ่าเรดดี้นักข่าวสายหงแดงเช่นกันนะครับเมดิซ่าเรดดี้บอกว่าจู๊ดเบลลิงแฮมเนี่ยเป็นนักเตะที่มีความสามารถมีพรสวรรค์ และเป็นนักเตะที่มีความแบบ เห็นเลยว่าเข้ากับลิเวอร์พูลแน่ๆแล้วก็เหมาะสมอย่างยิ่งแก่การนำมาสร้างทีมใหม่ สร้างทีมแบบทีมใหม่อ่ะมันต้องการแบบเด็กรุ่นใหม่แบบเนี้ยนะครับ ดังนั้นไม่มีความลับใดๆทั้งนั้นลิเวอร์พูล ชอบ จู๊ดเบลลิงแฮมจริงๆอยากได้จู๊ดเบลลิงแฮมจริงๆแต่นี่ครับท่อนนี้สำคัญมาก Liverpool would want him for the right fee and the right time นะ ลิเวอร์พูลต้องการ ตัวของจู๊ดเบลลิงแฮมตัวจู๊ดเบลลิงแฮมในราคาที่เหมาะสมใช่และในช่วงเวลาที่ใช่ ปัจจุบันจู๊ดเบลลิงแฮม ตัวของจู๊ดเบลลิงแฮมนะครับเมลิซาเรดดี้บอกว่าไม่เร่งรีบเลยไม่เร่งรีบที่จะกลับอังกฤษ พร้อมอยู่ดอร์ทมุนด์ต่อไปก่อน สัญญายังเหลือนี่สัญญาเหลืออีก3ปีอ่ะไม่ต้องเร่งรีบกลับมาอยู่ที่ดอร์ทมุนด์พัฒนาฝีเท้าได้ได้ลงเล่นตัวจริงด้วย เบลลิงแฮมพร้อมอยู่ดอร์ทมุนด์ต่อไปก่อน นะ พร้อมพัฒนาฝีเท้าไปก่อนอ่ะสรุปนะครับก็คือ คำว่าค่าตัวที่ใช่ช่วงเวลาที่ใช่คือตอนไหน แน่นอนคงไม่ใช่ซัมเมอร์นี้เพราะซัมเมอร์นี้หนึ่งเลยนักเตะยังไม่อยากย้ายนักเตะอยากอยู่กับทีมต่อพัฒนาต่อชัวร์ๆไปก่อน อายุเพิ่ง18เอง นะฮะ อย่างที่2เวลาที่ใช่ราคาที่ใช่มันจะมาพร้อมกับช่วงเวลาสัญญาที่ลดลง ให้ติดต่างว่า ถ้ามันเป็นปี 2023 2024 เนี่ย ถ้าไปซื้อในช่วงนั้นค่าตัวเบลลิงแฮมมันจะลดลงแน่เพราะว่า สัญญามันลดลง ถึงตอนนั้นมันอาจจะเป็นค่าตัวที่ใช่และค่าเหนื่อยที่ใช่ก็ได้ คือปัจจุบันเนี่ยเบลลิงแฮมก็ไม่ได้รับค่าเหนื่อยมหาศาลอะไรนะเพราะว่าเป็นค่าเหนื่อยระดับเด็ก18อะ แต่ เราสามารถ ถ้าถามผมนะเราสามารถเซ็นเบลลิงแฮมได้แต่ต้องรอเวลาจริงๆอย่างที่เมลิซาเรดดี้บอกเลย คือจะไม่ใช่ซัมเมอร์นี้แน่เพราะซัมเมอร์นี้เนี่ยมันมีข่าวไว้แล้วว่าดอร์ทมุนด์ไม่ต้องการปล่อยดอร์ทมุนด์จะปล่อยแค่ฮาแลนด์เบลลิงแฮมไม่ปล่อยแต่ก็ตั้งค่าตัวไว้แล้วถ้า100 ล้านก็มาเอาไป ซึ่ง100 ล้านเนี่ยกับซัมเมอร์นี้คงไม่ได้แต่ซัมเมอร์ถัดไปมันจะไม่ถึงไงเพราะสัญญานักเตะมันลดลง อันนี้คือปัจจัยที่ผมจะพูดให้เพื่อนๆฟังนะ อ่ะก็ประมาณนี้ นะครับ ยังมีสีสันเรื่องอื่นๆที่นำมาฝากเพื่อนๆเพิ่มเติมด้วยนะครับขอบคุณสปอนเซอร์ช่วงนี้กันก่อนนะครับสำหรับ ซูซูกิ ซูเปอร์ เซอร์ไพรส์ ดีล นะครับดีลดีๆส่งท้าย เดือนนี้นะฮะจนถึงวันที่30เมษายน ดีลดีๆมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นโปรช่วยผ่อนสูงสุด10เดือนขับฟรี120วัน หรือจะรับเป็นส่วนลดอุปกรณ์ตกแต่งสูงสุด 50,000 บาทนะครับสามารถรับได้ทั้งหมดเลยนะครับก็สนใจนะครับไปที่โชว์รูมทั่วประเทศของ Suzuki Motor Thailand ไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ที่เว็บไซต์ด้วยนะครับของ suzuki.co.th นะครับ นะอ่ะมาดูกันต่อนะครับนักเตะลิเวอร์พูลเมื่อวานนี้ก็เดินทางกลับจากลิสบอนนะครับเดินทางเครื่องบินแล้วก็ ภาพนี้ผมชอบนะคืออาเดียนในเซลฟี่แล้วก็มีเพื่อนๆข้างหลังนะยิ้มแย้มโอ้โหฟันขาวทุกคนเลยฮะ ข้างหลังมีดีอาร์สมีซิมิการ์ดมีฟาบินโญมีฟิมิโนมีติอาโก้แล้วก็มี อันนี้แก๊งนี้เนี่ยน่าจะพูดสเปนได้หมดนะแล้วผมรู้สึกว่าเจ้าคอสตาร์สเนี่ยมันก็พูดสเปนได้นิดๆเหมือนกันนะ อันนี้เรียกว่าแก๊งลาตินแล้วกัน นะนี่ขาดอาริซงเบเกอร์ไปคนหนึ่งนะ ยิ้มแย้มแจ่มใสกันทุกคนนะฮะ ไปผ่านอย่างแรกไปนะครับ ผลการแข่งขันแชมเปี้ยนลีกเมื่อคืนนี้หน่อยนะครับ เชลซีแพ้เรอัลมาดริดไป 1-3 โหอันนี้ช็อกมากไม่นึกว่าจะแพ้เยอะขนาดนี้เบนเซม่าแฮตทริกเบนเซม่านี่สุดจริงระดับโลกจริงฮะตอนนี้ สุดๆฮะส่วน บียาร์เรอัลโอ้โหอันนี้นัดแรกครับเล่นในบ้านเฉือนชนะบาเยิร์น 1-0 ถือว่าเป็นผลการแข่งขันที่ดีนะ อันนี้เป็นคู่ที่เราต้องจับตามองเลยเพราะว่าผู้ชนะคู่นี้ อาจจะเจอกับเราถ้าเราผ่านเบนฟิก้าไปได้ ต้องมาลุ้นนัด2นะครับนัด2จะกลับไปเล่นที่บ้านของบาเยิร์นว่าบาเยิร์นจะเอาชนะบียาร์เรอัลพลิกสถานการณ์กลับมาได้หรือเปล่าส่วนเราเองก็ต้องไปปิดจ็อบนัดที่2กับเบนฟิก้าได้ก่อน นะครับ มาดูกันที่คล็อปนะครับพูดถึง การเจอกับแมนซิตี้นะเจ๊คล็อปบอกนะครับว่าแน่นอนว่าโคตรสำคัญเกมเจอแมนซิตี้เนี่ยนะ แต่คล็อปบอกว่าเขาไม่เชื่อว่า ต่อให้ลิเวอร์พูลชนะแมนซิตี้ มันไม่ได้แปลว่าลิเวอร์พูลจะเป็นแชมป์ทันที เข้าใจไหมต่อให้เราบุกไปชนะได้มันแค่ทำให้เรากุมความได้เปรียบแต่พรีเมียร์ลีกมันตัดสินกัน นัดต่อนัดนัดต่อนัดไปเรื่อยๆก็คือต้องพยายามชนะไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆด้วยไม่ใช่แค่นัดเจอแมนซิตี้เท่านั้น นะครับ และการเจอแมนซิตี้ไม่ใช่เรื่องง่ายคล็อปย้ำเลยว่าเป็นทีมระดับโลกหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดในโลกดังนั้นเราต้องไปใส่เต็มที่นู่นนะแล้วก็ วัดกันไปนัดต่อนัดจริงๆในทุกๆรายการนะคือคล็อปจะไม่มองไกลเด็ดขาดนะฮะ มากันที่หลุยส์ ดิอาซกันบ้างมีข้อมูลอันนึงที่อยากนำมาฝากเพื่อนๆนะครับปีเป้เซียร่านะครับนักข่าวสายบอลโคลอมเบียนะฮะเปิดเผยนะว่าในเบื้องหลังนี่นะ เราจะเห็นว่าตัวของดิอาซปรับตัวได้เร็วเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องในสนามเท่านั้น เรื่องนอกสนามดิอาซ เข้าเรียนคลาสภาษาอังกฤษ อยู่อย่างเป็นประจำอยู่อย่างต่อเนื่องใช้คำนี้นะ เรียนภาษาอังกฤษไม่ขาด นะ ทีนี้เนี่ยสื่อโคลอมเบียหรือแม้กระทั่งสื่อพวกเราเนี่ยนะทั่วโลกแหละก็เห็นสิ่งที่คล็อปป์สัมภาษณ์เล่นมุกไงจำได้ไหมที่คล็อปป์สัมภาษณ์เล่นมุกว่าคุยกับดิอาร์10 นาทีเนี่ยขอข้อมูลเกี่ยวกับเบนฟิก้าแต่ว่าคุยกัน10 นาทีผ่านไปไม่รู้เรื่องเลยนะฮะไม่เข้าใจเลยสักคำมันเป็นมุกของคล็อปป์เฉยๆแต่ ในแง่ของความเป็นจริงแล้วคือ เซียร่าบอกว่าดิอาร์ค่อยๆพัฒนาเรื่องของภาษาอังกฤษทีละเล็กทีละน้อยเพราะว่าเรียนอย่างต่อเนื่องจริงๆและสิ่งที่ ตัวของดิอาร์ ตอบสนองได้ในสนามคือภาษาฟุตบอลตอบสนองได้อย่าง perfect เลย ภาษาฟุตบอลเนี่ย ส่วนโชต้าเนี่ยมีคนออกมาชมฮะนั่นคือเจมี่คาราเกอร์บอกว่าคลับคล้ายคลับคาร็อบบี้ฟาวเลอร์ในแง่ของเป็นตัวจบในกรอบเขตโทษ เป็นตัวจบจริงๆอันนี้นะฮะก็ประมาณนี้ มาดูต่อกันที่เรื่องราวอื่นๆแบบสั้นๆกันนะครับแนทฟิลิปเนี่ย มีโอกาสเหมือนกันนะที่อาจจะได้เซ็นสัญญาขาดกับทาง บอร์นมัธนะเพราะว่ากุนซือของบอร์นมัธเนี่ยเขาก็ ชื่นชอบนะ ปาร์เกอร์เนี่ยนะครับชื่นชอบบอกว่าแนทฟิลิปพัฒนาได้ดีมากแล้วก็เป็นมืออาชีพจริงๆแต่ว่าต้องโฟกัสในการแบบเลื่อนชั้นสู่พรีเมียร์ลีกให้ได้ก่อนแล้วเดี๋ยวเรื่องของอนาคตว่าจะเซ็นขาดแนทฟิลิปไหมอันนั้นเดี๋ยวมาคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับ เช่นเดียวกับอันนี้มีอัปเดตนะอันนี้อดีตนักเตะลิเวอร์พูลนะ สำหรับไทโว อาโวนิยีนะฮะซึ่งปัจจุบันเราขายไปแล้วขายถาวรด้วยครับให้กับทาง ยูเนียนเบอร์ลินหรือว่ายูนิโอนเบอร์ลินก็แล้วแต่จะเรียกนะครับซึ่งล่าสุดทำผลงานได้ดีด้วย ยิง16ประตูจาก36เกมในทุกรายการนะเรียกได้ว่าผลงานดี จนล่าสุดนะครับโก นะครับสื่อดังเจ้าหนึ่งเขาก็รายงานนะครับว่านิวคาสเซิลกับเวสต์แฮมยูไนเต็ด สนใจล่าตัวอาโวนิยีนะครับในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ แล้วก็เสริมข้อมูลให้ครับเพื่อนๆคือ ถ้าเกิดอาโวนินีย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นะหรือย้ายทีมตอนไหนก็ตาม ส่วนแบ่งกำไรส่วนใหญ่ดีลที่ลิเวอร์พูลทำไว้คือจะมีส่วนแบ่งจากกำไรการขายอยู่แล้ว เชื่อว่าลิเวอร์พูลจะได้ส่วนแบ่งตรงนั้นด้วยนะครับ นะฮะโอเคทีนี้ ประมาณนี้ครับสำหรับข่าวสารในวันนี้แล้วก็ประชาสัมพันธ์นิดนึง นะครับในวันอาทิตย์ ที่ถึงนี้เกมเจอกับแมนซิตี้นะย้ำนะครับว่า ผมอาจจะ ไลฟ์สดหลังเกมไม่ได้นะ เพราะว่าหลังจบเกมครึ่งชั่วโมงเนี่ยผมไปอยู่ในกิจกรรมมันซูเปอร์แมตช์กับทางลีโอนะครับ เอาเป็นว่าชวนเชิญดีกว่านะครับ ดูบอลพร้อมๆกับผมดีกว่านะฮะมีผมมีพี่แจ็คเล็กมีโทนคุงมีชูแมนซิตี้เนี่ยดูบอลกับทางลีโอผ่านแอปพลิเคชัน Zoom ไปลงทะเบียนก่อนได้ผม โพสต์ช่องทางการลงทะเบียนไว้แล้วในเพจโคตรแอ็คนะมาดูรายละเอียดตรงนี้มีลิงก์ให้มีวิธีการลงทะเบียน คลิกเข้าไปที่ลิงก์แล้วก็ไปลงทะเบียนนะครับ ดูบอลสดๆไปพร้อมกันและมีลุ้นได้เสื้อแท้ด้วยทั้งเสื้อแมนซิตี้เสื้อลิเวอร์พูลด้วยนะครับมาดูรายละเอียดกันได้เลยในเพจโคตรแอ็คทันข่าวลิเวอร์พูลเดี๋ยวจะปักหมุดไว้ให้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนจบคลิปฝากกด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารไลฟ์สดต่างๆแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยเป็นกำลังใจให้กันหมดเวลาลาไปก่อนสวัสดีครับ